ไม่ปิดแล้วบอกครับ
ค่ะ
ปิดหรือยังครับ
ยังค่ะ
ปิดกี่โมงครับ
ห้าโมงค่ะ
อ๋อผมเข้าไปถ่ายได้ไหมครับ
ได้ค่ะเชิญ
ครับผมครับ ก็สวัสดีครับผม ประวัตินี่ก็ผมไม่ได้ ศึกษามานะครับผมเพราะว่าผมเลย มาทำธุระผมก็เลยมาถ่ายให้ทุกท่านได้ดูนะครับผม โห อันนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับผมแต่ส่วน ที่อยู่หลังเก่าของแกจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงบริเวณ ถัดจากนี้ไปประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับผมจะเป็นบ้านหลังเก่าที่แกอยู่ ตอนสมัยนั้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้างในนะครับ ก็ร่มรื่นและสวยงามนะครับผม อันนี้จะอยู่ที่บ้านนาจอกนะครับผมจังหวัดนครพนมนะครับผม เป็นหมู่บ้านที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างมากเลยนะครับผม เพราะในอดีต ประธานโฮจิมินห์นะครับผม หรือคนละแวกนี้เรียกว่าลุงโฮนะครับเคยมาสร้างบ้านอาศัยอยู่ที่ ที่นี่นะครับผม เพื่อหาแนวร่วมกับไปกู้เอกราชให้กับประเทศเวียดนามนะครับผม ในช่วง ในช่วงเก้าสิบปีที่ที่แล้วนะครับผม อันนี้ก็คือจำลองมาจากบ้านหลังเก่านะครับผมแต่ว่าบ้านหลังเก่าผม ไม่ได้พาไปนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะผมมีเตียงที่ เขาจัดตั้งขึ้นมานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรูปประวัติศาสตร์ของแกนะครับผม โอ้โห ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเอ่อ เป็นห้องครัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม บางส่วนก็จะเป็นของเก่าที่นำมาไว้นะครับผม อย่างเช่นตู้นี้นะครับผมน่าจะเป็นของเก่านะครับ ก็จะมีตะเกียงอันนี้น่าจะเป็นตะเกียงนะครับผมในสมัยนั้นนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเลื่อยไว้ตัดไม้นะครับผม เดี๋ยวถ้าผมมีเวลานะครับผมถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะพาไปดู บ้านหลังเก่าของแกนะครับผมแต่ ว่าตอนนี้ก็ผมก็มาค่อนข้างจะค่ำแล้วนะครับผมเหลืออีกประมาณ สามสิบนาทีนะผมแกก็จะ คนที่ดูแลตรงนี้ก็จะปิดนะครับผมเพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่น่าจะแปดโมงถึงห้าโมงนะครับผมตอนนี้ผมก็มาห้า สี่โมงครึ่งนะครับผม ก็จะถ่ายได้ไม่มากนะครับผมอันนี้จะเป็นยุ้งข้าวนะครับผมหรือว่าเล้านะครับ อันนี้ในจะเป็นในส่วนของอัน แนวตำข้าวนะครับผม ที่ตำข้าวอันนี้ก็จะเป็นกระด้งนะครับผมกระด้งไว้ผัดเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าเขาผัดยังไงนะครับ อันนี้เขาจะปล่อยไว้ตรงให้ข้าวออกนะครับเขาก็จะผัดประมาณนี้นะครับผม เนี่ย ข้าวก็จะออกตรงบริเวณนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีก อันนี้นะครับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นตรงที่คนเหยียบนะครับผม คนก็จะเหยียบตรงนี้นะครับนี่ มันก็อันนั้นมันก็กระเด้งงับกระเด้งงับนะครับผมบ้านผมเอิญกระเด้งงับ บรรยากาศก็ค่อนข้างร่มรื่นนะครับผมผมมาไม่มีใครแล้วนะครับผม มีแต่ผมคนเดียวนะครับที่มานะครับผมจิ้งหรีดก็เริ่มร้องแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ค่ำแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหลังคาไม้นะผมที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ สวยงามตามสไตล์เวียดนามนะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำตกนะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิด อันนี้ก็เป็นการบูรณะภูเขาจำลองนะผม อนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์นะครับผมอยู่ที่จังหวัดนครพนม นี่ครับ ภูเขาที่ บูรณะนะครับเป็นภูเขาจำลอง เหมือนเหมือนจะมีถ้ำนะครับผม ผมมอดูนะครับเหมือนจะมีถ้ำ คิดว่านะครับ แต่ว่าคง น่าจะนะครับผมน่าจะไม่มี ไปครับไป ดูในสวนรอบๆนะครับผม จริงๆต้องแต่งชุดเวียดนามมานะครับผมถึงจะเข้ากับบรรยากาศที่นี่นะครับ โอ้โห อันวันนี้ก็ค่อนข้างอากาศร้อนมากๆเลยนะครับ ผมก็เสร็จธุระนะครับนี่ชุดผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม ก็มาในชุดบอมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้ก็น่าจะไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาผมค่อนข้างจำกัดนะครับ หรือยังไงเดี๋ยวผมน่าจะ พาไปดูหลังเก่านะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอนุสรณ์สถาน ที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่แต่ถ้าเป็น หลังเก่าของแกนะครับจะเป็นแบบคลาสสิกมากๆเลยนะครับผม อ๋อ มีชุดให้เช่านะครับผมนู่น ตรงนั้นจะเป็นชุดให้เช่านะครับ เขาจะให้เช่าชุดไว้ถ่ายรูปนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นธงเวียดนามแล้วก็ธงประเทศไทยนะครับผม ตรงสระนี้ค่อนข้างจะสวยงามจริงๆ ครับผมก็เป็นการ เรียบรัดนะครับผมไวมากสำหรับวันนี้เพราะว่ากลัวเขาปิดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู บ้านคุณลุงโฮจิมินห์แหล่งดั้งเดิมนะครับผมที่อยู่ ถัดจากนี้ไปประมาณห้าร้อยเมตรนะครับผม ถนนไปก็จะประมาณนี้เลยครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ แหล่งดั้งเดิมนะครับผมเป็นบ้านของลุงโฮจิมินห์นะครับเป็น เอ่อที่อยู่แรกๆนะครับผมที่แกย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ก็จะมีป้ายนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ บ้านลุงโฮจิมินห์นะครับผม โอ้โหพืชพันธุ์นะครับผม เยอะมากๆนะครับป่าก็ค่อนข้างจะร่มรื่นเลย ทีเดียวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสวนนะครับ น่าจะเป็นสวนหย่อมหรือสวนทางเข้านะครับผม โอ้ ดอกไม้สวยมากเลยครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านหลังเก่านะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในส่วนของข้างในนะครับ โอ้โห คลาสสิกมากๆเลยนะครับผม อันนี้ก็ ลุงโฮฉลองนะครับผมฉลองความ ประสบสำเร็จนะครับต่อต้าน รัฐกอบกู้นะครับนี่ โอ้โห อันนี้จะเป็นของดั้งเดิมนะครับผมที่ อยู่ในบ้านของลุงโฮนะครับ ในบางที่ผมก็จะไม่พูดดังนะครับผม เพราะว่า รบกวนคนที่มาท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของห้องนอนของแกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นหมวกนะครับ หมวกที่ น่าจะแกใส่นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาออกไปดู ข้างนอกนะครับผม อันนั้นก็จะเป็นบ้านญาติของแกนะครับผม เป็นลูกหลานเหลนโหลนแกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องครัวนะครับ โอ้โห คลาสสิกมากๆเลยนะครับ อันนี้อยู่ในบ้านผมก็มีนะครับผม อันนี้ก็มี อันนี้ก็มีนะครับผม ก็น่าจะเป็นยุคเดียวกันนะครับผม เพราะว่าตาผมก็เป็น เสื้อสายเสื้ออัน เสื้อสายเวียดนามนะครับผมนี่ ผมก็พูดไทยบอทนัดนะครับผม นี่ โหนี่ใหญ่มากเลยครับผม อันนี้น่าจะเป็นโหดสลิดนะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของแนวตัดไม้นะครับผมนี่ เยอะมาก แล้วก็จะเป็นไหนะครับผม อันนี้บ้านผมเอิ้นไหพระแดะนะครับผม อันนั้นก็น่าจะเป็น แนวปั่นน้ำเข้านะครับผม อันนี้ก็เป็นจักรยานนี่ก็ หลายร้อยปีแล้วนะครับผม อือหือ สวยจริงๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นข้าวของเครื่องเครื่องใช้นะครับผม พวกจานกระเบื้องนะครับนี่ โอ้โห อันนี้ก็ ผมก็บ่แน่ใจกันเนาะครับว่าอีหยัง แต่น่าจะเป็นอัน แนวจักเตาะนะครับผม ที่จักตอก ก็ยังมีเศษไม้ไผ่อยู่นะครับผม โอ้โห หลังคาก็จะเป็นกระเบื้องนะครับผม ไม่ได้เป็นไม้นะครับ อันนี้จะเป็นตาชั่งนะครับผม จะเป็นตาชั่งในสมัยก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแกะสลักลวดลายนะครับผม ดูเหงื่อผมครับ ร้อนมาก บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับผม ดอกไม้ก็สวยงามจริงๆนะครับผม สไตล์เวียดนามนะครับ ถ้าพื้นที่บ้านผม เยอะผมก็จะปลูกอยู่นะครับผม แต่บ้านผมอยู่ใน ชุมชนนะผมก็เลยปลูกอะไรไม่ได้นะครับ ส่วนมากจะติดแต่ต้นไม้นะครับเลยติดสายไฟนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นบ้านหลังเดิมนะครับผมที่ เอ่อผมได้พามาดูนะครับผม ตอนนี้คือเหงื่อไหลเยอะมากนะครับ ข้าวนะครับผม เล้าข้าวแล้วก็เกวียนนะครับผม เกวียนที่ใช้วัวใช้ควายลาก นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อ๋อยังมีห้องหนึ่งนะครับผมที่ยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องนอนเหมือนกันนะครับผม โอ้มีหน้าไม้ด้วยครับผมแล้วก็กี่ทอผ้าครับผมไม่กี่ทอผ้า อันแนวอันหมุนผ้านะผมเวลาทอได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์กันเอาไม้ทอใส่ไม้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหีบโบราณนะผมที่ ใช้ใส่อัน เสื้อผ้าหน้าแพรนะครับผม มีแอ่งด้วยครับผม โอ้ บรรยากาศร่มรื่นดีมากผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของต้นหมากนะครับผม คนเวียดนามเขาจะชอบเคี้ยวหมากนะผมบ้านผมก็เคี้ยวเหมือนกัน แล้วก็จะมี พืชพันธุ์เยอะมากนะครับเป็นพืชพันธุ์แบบสมุนไพรนะครับผมปลูกผสมผสาน อันนี้ก็จะเป็นอัน ต้นเอ่อ ต้นพูนะครับผมที่ใช้ เคี้ยวหมากนะครับ มา คนไปแล้วนะครับผมผมก็จะพามาดูในส่วนของเล้านะครับ เล้าข้าวยุงข้าวนะครับเป็นอันเดียวกัน นี่ครับอันนี้จะเป็นเกวียนนะครับผม ในสมัยที่ไม่มีรถยนต์นะครับผมไม่มีรถไม่มีลาก็คือ ใช้ไม้แล้วก็ควายเป็นสัตว์เป็นยานพาหนะนะครับอันนี้ก็จะคล้อง คล้องคอควายนะครับผม เพื่อที่จะ ให้ลากไปได้นะครับผมเขาก็จะขนเครื่องของ อยู่อยู่ตรงกลางนะครับผมคนก็จะนั่งตรงนี้ควายก็จะไปเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเล้านะครับผมผมก็คงไม่ได้ขึ้นไปนะครับเพราะเล้าสูงมาก นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นแนวตามข้าวนะครับผมที่ผมพาไปเบิ่งตรงพิพิธภัณฑ์นะครับอันนี้คือใช้ได้จริงนะครับผมนี่ ผมโยกใช้ได้จริงนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น ทางการเกษตรนะครับผม อันนี้ก็จะใส่ หลังควายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคาดนะครับผมคาดในสมัยก่อน อันนี้ก็น่าจะเป็นคาดที่ ไฮเทคขึ้นมานิดนึงนะครับผม นี่ นี่ครับอันนี้จะเป็นคาดไม้แต่ก่อนบ้านผมก็ไซส์นะครับผม แต่ช่วงหลังๆมาเขาไซส์รถไถละ นี่อันนี้ก็จะเป็นเป็นผานนะครับผมบ้านผมเอื้อนผานปั๊บหน้าดินนะครับผมเพื่อจะงัดดินขึ้นมาแล้วค่อยเอาตัวนี้ คาดนะครับผม โอ้โห นี่ จะมีในส่วนของอันนี้นะครับผมมันสามารถเปิดได้นะครับผมนี่เพื่อที่จะเอาข้าวออกมานะครับนี่ ก็คือ ในสมัยก่อนนะครับผมเขาไม่ชอบขึ้นตักข้าวนะครับเขาก็จะเอาไม้แหย่นะครับแล้วก็ มาลองตรงนี้นะครับผมเอากระสอบมาลองตรงนี้เพื่อที่จะให้ข้าว มันหล่นจากตรงนี้ลงมาข้างล่างนะครับผม แล้วพอเอาข้าวเสร็จปุ๊บเขาก็จะปิดปุ๊บไว้แบบนี้นะครับผม ในส่วนของคนที่อยากมาเที่ยวนะครับผมก็ อยู่บ้านหนองจอกนะครับผมอยู่ที่หนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรับชมนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับเจอกัน อี พี หน้านะครับผม